สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์นะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงความรักนะคะ ของชาวราศีกันย์ในเดือนพฤษภาคมนะคะ คงไม่ได้ตรงกับทุกท่านเนาะ เพราะช่องของเมย์เน้นการอ่าน energy เป็นหลักนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเมย์ขออนุญาตดูดวงความรักของชาวราศีกันย์ในเดือนพฤษภาคมกันเลยนะคะ ส่วนคนที่เข้ามาใหม่ของช่องนะคะ ช่องของเมย์จะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 สถานะ คนโสดนะคะ คนมีคนคุย แล้วก็คนมีคู่เนาะ โอเคนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นภาพรวมใครอยากดูดวงส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ID ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ เราจะมาเริ่มกันที่ Oracle Card ก่อนนะคะ จะเป็น overall energy นะคะ พลังงานทั้งหมดเลยนะคะ เป็นพลังงานภาพรวมของทั้งสามสถานะนะคะ โอเค ความรักของชาวราศีกันย์ในเดือนพฤษภาคมจะเป็นอย่างไร Spider Spirit make your dream real นะคะ Regeneration Flirt โอเค ชาวราศีกันย์นะคะ ในเดือนนี้ถ้าคุณคิดคุณหวังว่าคุณอยากจะได้คู่แบบไหนนะคะ อยากจะมีความรักแบบไหน มันเป็นเดือนที่คุณจะเอานะคะ ผู้ชายในฝันผู้หญิงในฝันเนี่ยมาให้มันเป็นความจริงได้นะคะ ดังนั้นเดือนนี้นะคะ อยากได้คู่แบบไหนนะคะ พยายาม จะบอกว่ายังไงดี พยายามนะคะ ที่จะ list ว่าตัวเองต้องการคนแบบไหนนะ มีโอกาสที่คุณจะได้เจอคนลักษณะนั้น คนที่เป็นความฝันของคุณนะคะ regeneration บางคนนะคะ หลังจากที่ผ่านเรื่องราวเสียใจอะไรบางสิ่งบางอย่างมานะคะ หลังจากนี้ในเดือนพฤษภาคมชีวิตคุณจะ มันเหมือนตายแล้วเกิดใหม่นะคะ มันเหมือนคุณได้รับแสงสว่างอะไรใหม่ๆในชีวิตนะคะ บางคนจะได้ไอเดียใหม่ๆ บางคนอาจจะได้หนทางใหม่ๆ หรือบางคนอาจจะเป็นคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ มีคนเข้ามาจีบนะคะ มีคนเข้ามาคุยนะคะ Flirt extend your light hearted นะคะ energy to other นะคะ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาจีบคุณในเดือนนี้นะ ชาวราศีกันย์ หรือบางคนนะคะ มีโอกาสที่จะมีคนที่เป็นคนเก่าที่เคยเลิกกันไปแล้วนะคะ คนที่เป็นคนในใจคนนั้นแหละ มีโอกาสจะกลับมาได้นะคะ ในเดือนนี้นะ โอเคนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูความรักนะคะ ชาวราศีกันย์คนโสดกันก่อนนะคะ ความรักของชาวราศีกันย์สำหรับคนโสดในเดือน พฤษภาคมจะเป็นอย่างไรนะคะ Page of Swords Three of Swords นะคะ Nine of Pentacles Knight of Wands นะคะ แล้วก็ Death บางคนน่าจะเพิ่งเลิกกับใครมานะคะ ชีวิตเพิ่งผ่านการเปลี่ยนแปลงนะคะ ชีวิตเพิ่งเหมือนเพิ่งผ่านจุดของการเสียใจนะคะ บางคนเพิ่งโสดนะคะ บางคนอาจจะเพิ่งเลิกกับใครมา หรือว่าหย่าร้างกับใครมานะคะ ไพ่ตอนนี้ไพ่บอกว่าคุณยังมีความสุขกับชีวิตโสดอยู่นะคะ ยังอยากไปเรื่อยๆ อยากคุยเรื่อยๆนะคะ มันเหมือนเป็นช่วงที่คุณมีไอเดียใหม่ๆในการใช้ชีวิตไพ่ Regeneration มาบอกแล้วนะ มันเหมือนคุณมีอะไรใหม่ๆ ก็คือมันมีหนทางใหม่ที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะลองใช้ชีวิตในด้านนี้บ้างนะคะ บางคนอยากจะเปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนงานนะคะ หรือเปลี่ยนอะไรที่ เอาง่ายก็คืออยากใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่นะคะ ที่ตัวเองอาจจะไม่เคยใช้มาก่อนนะคะ อยากเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนใหม่นั่นแหละนะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ไม่รู้สึกว่าสำหรับคนโสดคุณยังไม่พร้อมที่จะมีใครนะคะ คุณยังอยากมีความสุขกับชีวิตโสดอยู่ แล้วคุณก็มีความสุขกับชีวิต ที่คุณมีณตอนนี้อยู่นะคะ ไพ่ Three of Swords ขึ้นมานะ บางคนถ้าคุณเป็นคนโสดอยู่ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะเคยเจอกับความรักความสัมพันธ์ที่ไปไปมาๆนะคะ หรือไม่ชัดเจนเนาะ คนที่เจ้าชู้ คนที่เข้ามา เพื่อเข้ามาเล่นๆกับคุณมากกว่า คุณก็เลยเลือกที่จะเป็นโสดนะคะ แต่เท่าที่ไม่ดูจากไพ่ในเดือนนี้สำหรับคนโสดชาวราศีกันย์นะคะ ไม่รู้สึกว่า คนจะยังใช้ชีวิตแบบโสดๆนะคะ สบายๆ enjoy กับการใช้ชีวิตคนเดียวนะคะ enjoy กับการมีไอเดียใหม่ๆ มีความคิดใหม่ๆนะคะ มีอะไรใหม่ๆ ให้ตัวเองรู้สึกว่าได้ค้นหาตัวเองในทุกๆวัน คุณ enjoy ในตัวเองในด้านนี้มากกว่านะคะ ที่จะมาหวังนะคะในเรื่องของความรักนะ หรือว่ามาหวังรอความรักจากใครนะคะ ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดี เป็น energy ที่ดีนะ เอาง่ายก็คือเป็นช่วงที่คุณรักตัวเองมากๆนะคะ ชาวราศีกันย์ คำแนะนำนะคะของชาวราศีกันย์สำหรับคนโสดในเดือนพฤษภาคมนะคะ เป็น calmness นะคะ The inner device is the witness of all remaining still and quiet when during intense turbulence, so take a deep breath and then say, quiet my mind, dear Lord, may your peaceful calm take over นะคะ ไพ่บอกว่าเดือนนี้นะน่าจะเป็นเดือนที่คุณอยากอยู่สบายๆนะคะ เป็นเดือนที่คุณ อยากอยู่กับความสงบกับตัวเองมากกว่า ดังนั้นไพ่บอกว่าถ้าในก่อนหน้านี้คุณยังมีความรู้สึกถึงความเสียใจนะคะ กับอะไรที่ผ่านมาในอดีตเนี่ย ไพ่บอกว่าให้คุณใช้ความนิ่ง ความสงบนิ่งนะคะ ความสงบสุขในใจตัวเองนะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่ข่มนะคะ หรือเป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีชีวิตต่อได้ ไม่ควรที่จะใช้ความรุนแรงนะคะ ไม่ควรที่จะใช้อะไรนะคะ นั่นก็คือเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณควรจะ นิ่งนะคะไม่ควรทำอะไรนะคะใช้ความสงบนิ่งแล้วก็มีสติในการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะคะโอเคไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะคะสำหรับชาวราศีกันย์นะคะคนที่เป็นคนโสดนะขอบคุณมากๆค่ะขอให้เจอแต่คนดีๆสิ่งดีๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะก็รวยๆเฮงๆปังๆนะเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นความรักของคนที่มีคนคุยนะคะใครที่อยากฟังต่อก็รอฟังต่อได้เลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะส่วนที่ใครอยากที่ดูดวงส่วนตัวรบกวน add LINE ID ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ โอเคค่ะต่อไปก็จะเป็นความรักของคนที่มีคนคุยนะคะของชาวราศีกันย์ ในเดือนพฤษภาคมนี้ Energy ของคุณเป็นไพ่ Seven of Wands นะคะ Energy ของเขาเป็น Two of Wands เป็นช่วงที่ไม่น่าจะมี action อะไรจากไม่ว่าทั้งคุณแล้วก็เขานะคะเหมือนเป็นช่วงของการหยุดนิ่งนะคะคุณมีกำแพงกับคนที่คุณคุยเขาเองก็อยู่ในช่วงที่อาจจะยังไม่อยากตัดสินใจอะไรหรือยังไม่อยากที่จะคุยอะไรหรือไม่ action อะไรในช่วงนี้นะคะ ต่อไป Energy ของคุณค่ะ Two of Cups Energy ของเขา King of Swords ชาวราศีกันย์นะคะไม่รู้สึกว่าคุณอยากมีแฟนนะคุณอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนคนนี้คุณรู้สึกว่ามันมี energy บางสิ่งบางอย่างที่คุณกับเขารู้สึกว่ามันเข้ากันได้นะคะแต่ว่ามันเหมือนคุณเองก็มีกำแพงในหัวใจเพราะคนคนนี้ก็ดูไม่มี action อะไรเข้าหาคุณเลยนะคะดู เป็นคนที่ดูแข็งกระด้างจนเกินไปนะคะเพราะเป็นไพ่ King of Swords ขึ้นมาเป็นคนที่ใช้แต่สมองเป็นคนที่ไม่ใช้ความรู้สึกเลยนะคะเป็นคนที่แข็งกระด้างนะคะเราบางคนคุณอาจจะคุยกับคนที่เขาเป็นคนตรงๆนะคะคือบางทีตรงเกินไปคำพูดของเขานะคะบางสิ่งบางอย่างอาจจะ มีโอกาสที่จะทำร้ายจิตใจคุณได้นั่นเองนะคะในช่วงนี้ ต่อไป energy ของเขา energy ของคุณค่ะ Queen of Swords energy ของเขา เป็นไพ่Three of Cups นะคะ คือมันเหมือนทั้งคุณกับเขามีอีโก้บางสิ่งบางอย่างนะคะที่ต่างคนต่างไม่ยอมกันนะคะเขาก็ดูใช้ชีวิตแบบสบายๆโดยไม่ต้องมีคุณก็ได้คุณเองถึงแม้ในใจอยากจะมีคนคนนี้ในชีวิตแค่ไหนเดี๋ยวคุณเองก็เลือกที่จะแสดงออกด้วยความรู้สึกที่ว่าฉันไม่ได้แคร์อะไรหรือว่าฉันไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะคนคนนี้เขาเองตอนนี้ก็ยังมีความสุขกับเพื่อนฝูงมีความสุขกับสังคมรอบข้างนะคะถ้าไม่ดูจากตอนนี้นะเอาง่ายๆคือมันรู้สึกว่าคนทั้งคู่อ่ะยังอยู่ในจุดที่ยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองนะคะ Energy ของคุณไพ่ Strength Energy ของเขานะคะเป็น Five of Swords มันเหมือนคุณทั้งคู่มีเรื่องนะคะที่จะต้องเกี่ยวกับสมองและจิตใจนะคะคุณเองก็ใจแข็งนะคะคุณเองก็เป็นคนที่ strong คนหนึ่งนะคะหรือบางคนที่มีอีโก้เยอะคนหนึ่งเขาเองก็มีอีโก้เยอะนะคะคนคนนี้มีปัญหาในเรื่องของการ ในเรื่องของจิตใจตัวเองนะคะ บางคนเขากำลังสับสนในตัวเองนะ เหมือนไม่รู้ตัวเองต้องการอะไรนะคะ ลึกๆอยากจะมีคุณ แต่ว่า ง่ายๆคือสมองกับหัวใจเขามันพูดไม่ตรงกันนะคะ ส่วนตัวคุณเอง ง่ายๆคือถ้าคุณคิดว่าถ้าอีกคนนึงไม่แคร์คุณก็จะไม่ทำอะไร นั่นเองนะ ต่อไป energy ของคุณค่ะ Page of Wands นะคะ energy ของเขา Judgment นะมีโอกาสที่คุณจะได้รับข่าวคราวจากเขานะคะ มันมีโอกาสที่คนทั้งคู่จะได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งพอมีไพ่ Page of Wands กับไพ่ The Judgment ขึ้นมา มีโอกาสที่คุณจะได้รับการติดต่อจากเขาหรือสุดท้ายแล้วเนี่ย คุณเองอาจจะทนไม่ได้และติดต่อเขาไปเองนะคะเมย์รู้สึกว่าในเดือนพฤษภาคมเนี่ย สำหรับชาวราศีกันย์ที่มีคนคุยนะคะ เหมือนเขาจะพยายามเปิดใจเข้าหาคุณมากขึ้นนะคะ เขาพยายามที่จะแสดงออกให้คุณชัดเจนมากขึ้น ส่วนตัวคุณเองนะคะ เมย์รู้สึกว่าคุณเองก็มีการแสดงออกอะไร มีโอกาสที่จะมีการแสดงออกอะไร หรือมีการพูดคุยที่มากขึ้นนะคะ หลังจากที่ในอดีตที่ผ่านมาอาจจะมีอารมณ์แบบตึงๆกันทั้งคู่นะคะ ต่อไป energy ของคุณค่ะไพ่ Six of Swords energy ของเขาไพ่ Hangman แต่ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้ของคุณทั้งคู่ยังก็ต้องค่อยๆใช้เวลา คนคนนี้เป็นคนที่เปิดใจยากเหมือนกัน คุณเองนะคะ ก็เปิดใจยากพอสมควร เอาง่ายๆตอนนี้ทั้งคู่นะคะ เจอคนที่เหมือนกัน เจอคนที่นิสัยเหมือนตัวเอง เจอคนที่มีกำแพงสูง เจอคนที่มีอีโก้สูง เจอคนที่เปิดใจยากพอๆกันกับคุณเองนะคะ เมย์รู้สึกว่าในเดือนนี้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่สำหรับคนที่มีคนคุยนะ จะต้องค่อยๆไปนะคะ ค่อยๆใช้เวลา ดูเขาเองก็ยังไม่อยากที่จะแสดงออกอะไรมากมายเรื่องของความรู้สึก แต่เมย์ว่าน่าจะมีอะไรที่ แสดงออกมากขึ้น แต่ยังไม่ได้ถึงจุดที่ว่าแสดงออกทั้งหมดหรือพูดทั้งหมดนะคะ ส่วนตัวคุณเองเมย์รู้สึกว่าคุณเองก็ยังดึงตัวเองไว้อยู่ ส่วนเขาเองก็ยังดึงตัวเขาเองไว้อยู่นะคะ ยังไม่มีการที่จะสวีทหวานอะไรนะคะ หรือยังไม่มีอะไรคืบหน้าในเดือนนี้สักเท่าไหร่ ถ้าเมย์จะให้เทียบก็คือเหมือนหอยทากอะค่ะ มันจะค่อยๆไปอะไรเงี้ย แบบช้าๆนะคะ แบบกว่าจะพูดอะไรมาทีนึง กว่าจะเปรยอะไรมาสักทีนึงอะไรเงี้ย ก็ต้องใช้เวลานะคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีกันย์คนที่มีคนคุยคะ Contentment นะคะ You can learn to rest in what you already have and already are. Suddenly you remember I'm right here resting in God นะคะ ไม่รู้สึกว่าถ้าอยากจะให้ไพ่แนะนำนะคะ หรือจักรวาลอยากจะแนะนำก็คือ ไพ่ยังไม่อยากให้คุณทำอะไรเยอะนะคะ ก็คือให้คุณรู้จักพึงพอใจในตัวเองเนาะ รู้จัก พักผ่อนบ้างนะคะ บางคนคุณอาจจะคิดมากเรื่องเขาก็ได้นะคะ ต่อรู้สึกว่าคุณเองอะลึกๆแล้วอะคุณชอบคนนี้มากๆ แต่ว่าพฤติกรรมของเขาอะคือเขาก็ไม่แสดงออกอะไรกับคุณมากมาย ไพ่บอกว่านะคะ บางทีการเรียนรู้ที่จะพักผ่อน การเรียนรู้ที่จะคิดถึงเขาน้อยลง เอาเวลานั้นมาดูแลตัวเอง เอาเวลานั้นไปพักผ่อนทำอะไรอย่างอื่น นะคะ ก็จะเป็นจุดที่ส่งผลดีให้กับชีวิตคุณหรือตัวคุณในช่วงนี้นะคะ ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของจักรวาล ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของ God นะคะ ที่เขาจะจัดการ สถานการณ์หรือค่อยๆเดินสถานการณ์ให้คุณเอง ถ้าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่ ยังไงก็ต้องได้ลงเอยนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่บางครั้งเนี่ย การพยายามนะคะ หรือการที่คาดหวังอะไรมากจนเกินไป ก็มีโอกาสจะทำให้คุณผิดหวังได้นะ ชาวราศีกันย์ที่มีคนคุยนะ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ร่างกายแข็งแรง สุขภาพร่างกายแข็งแรง เจอคนดีๆนะคะ ชีวิตเฮงๆรวยๆปังๆเนาะ ก็ใครอยากดูดวงส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ID ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นคลิปของคนที่มีคู่แล้วนะคะ ก็ถ้าใครอยากจะฟังต่อก็อดทนรอฟังต่อได้เลย ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปก็จะเป็นความรักของชาวราศีกันย์ของคนที่มีคู่แล้วนะคะ เราจะเริ่มกันที่ energy ของชาวราศีกันย์ก่อน เป็นไพ่ King of Cups นะคะ energy ของเขาเป็นไพ่ Eight of Pentacles นะคะ ช่วงนี้ชาวราศีกันย์นะคะ คุณจะมีความ ฉลาดในเรื่องของอารมณ์มากขึ้นนะคะ คุณเลือกที่จะคุมอารมณ์ตัวเองบางครั้งนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาถ้าคุณเป็นคนที่ว่ามีอะไรก็จะพูดออกมาในเดือนนี้นะคะ เดือนพฤษภาคม คุณเลือกที่จะ ใช้อารมณ์แบบฉลาดนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะสามารถ หรือว่าเป็นช่วงที่บางครั้งเนี่ย ถ้าอารมณ์อะไรไม่จำเป็นหรือไม่สำคัญ คุณก็เลือกที่จะซ่อนมันไว้มากกว่า นะคะ ส่วน energy ของคู่ของคุณเนี่ยก็ เหมือนช่วงนี้เขาเองโฟกัสกับตัวเองนะคะ โฟกัสกับงานกับเงินที่เขาทำอยู่นะคะ ง่ายๆ คือบางคนคู่ของคุณอาจจะไม่ได้มีเวลาให้คุณมากนักในช่วงนี้เนาะ energy ของคุณเป็นไพ่ Ten of Wands นะคะ energy ของเขาเป็นไพ่ Ten of Swords เหมือนคุณกับเขาณตอนนี้นะคะ มีอะไรในใจที่จำเป็นจะต้องคุยกัน นะ บางคนอาจจะเป็นเพราะคุณเก็บความรู้สึกมากจนเกินไป จนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอึดอัด นะคะ คุณมีเรื่องทั้งคู่ที่จะต้องคุยกัน มันเหมือน10ดาบไม่ใช่หมายถึงว่าเขาอยากเลิกกับคุณนะคะ เหมือนเขารู้สึกว่าเขาอยากจะให้ปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่าง ความอึดอัดที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันจบลง มันเหมือนคนทั้งคู่มีภาระในใจนะคะ ที่ไม่ใช่ภาระที่ต้องรับผิดชอบนะ แต่ไม่รู้สึกว่ามันเหมือนเป็นความรู้สึกในใจที่มัน overwhelm ก็คือ มันเก็บไว้จนอึดอัดแล้วอะค่ะ มันมีเรื่องที่จำเป็นจะต้องคุยกันจริงๆอะถ้าไม่ดูจากไพ่ตอนนี้นะ อ่ะ ต่อไป energy ของคุณค่ะ ไพ่ Temperance energy ของเขาเป็นไพ่ Five of Swords อาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับนะคะ เป้าหมายในการใช้ชีวิตทัศนคตินะคะ ที่อาจจะไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่ แต่มันเหมือนคนทั้งคู่ก็เลือกที่จะเก็บไว้โดยไม่ได้คุยกันนะคะพอเป็นไพ่ Five of Swords ขึ้นมา มันเหมือนเขารู้สึกว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ขาดหายไปในความสัมพันธ์ เขารู้สึกว่าคุณมีอะไรในใจที่ไม่ได้บอกเขาไพ่ Temperance ขึ้นมาใน energy ของคุณแม้รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณน่าจะเริ่ม ถ่ายเทพลังงานที่มันหนักเนี่ยออกมานะคะด้วยการเปิดใจและเปิดใจนะคะคุยกันนะคะเขาเองแรกๆเนี่ยไม่รู้สึกว่าหลังจากที่คุณเปิดใจคุยกับเขาหรือว่าคุณเริ่มที่จะเปิดใจคุยกับเขาเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าฟังไม่ค่อยเข้าหูเท่าไหร่แต่แม้ว่าเขา ก็มีโอกาสที่จะฟังคุณมากขึ้นนะคะ Energy ของคุณค่ะ Four of Pentacles นะคะ Energy ของเขา Seven of Pentacles เขาเองนะคะรู้จักที่จะอดทนนะคะแล้วก็ มีความรู้สึกว่าใจเย็นมากขึ้นง่ายๆคือไม่รู้สึกว่าเดือนพฤษภาคมนี้ นะคะเขาจะค่อยๆเปิดใจให้คุณมากขึ้นนะคะรู้สึกว่าถ้าคุณรู้สึกว่าคู่ของคุณเนี่ย มี action หรือมีการกระทำที่ช้าลงหรือไม่ค่อยมีอะไรคืบหน้านะคะอย่าเพิ่งตกใจเพราะไพ่บอกว่าสิ่งที่เขาทำอยู่ตอนนี้ก็คือสร้างรากฐานให้กับความสัมพันธ์ของคุณก็คือทำให้มันรู้สึกว่าค่อยๆมั่นคงนะคะไพ่สี่เหรียญขึ้นมาในฝั่งคุณเหมือนกันไม่รู้สึกว่าอันนี้ไม่ใช่ในเรื่องของการปิดใจนะคะหรือมีกำแพงแต่ไม่รู้สึกว่าคุณทั้งคู่ตอนนี้สิ่งที่คุณทั้งคู่โฟกัสตอนนี้ก็คือการทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมั่นคงนะคะการมีอนาคตร่วมกันการวางแผนการเงินร่วมกันนะคะการวางแผนการเงินร่วมกันตรงนี้สมมติพูดไม่ชัด Energy ของคุณนะคะเป็น Eight of Pentacles Energy ของเขาเป็นไพ่ The Tower มันมีโอกาสที่สุดท้ายแล้วไหมคะไม่ว่าคุณทั้งคู่เนี่ยเก็บอะไรไว้ในใจสุดท้ายแล้วมันก็จะโพล่งออกมาทั้งคู่เลยอาจจะเป็นเขาก็ได้ค่ะที่อาจจะทนอยู่กับความอึดอัดไม่ไหว นะคะแล้วเปิดใจทนไม่ได้ก็คือถามคุณตรงๆเลยบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้ตั้งตัวก็ได้หรือจะตกใจนะคะไพ่ Energy ของคุณเนี่ยเป็นไพ่8เหรียญแม้ว่าคุณทั้งคู่เนี่ยตั้งใจกับความสัมพันธ์นี้นะตั้งใจจะทำให้มันดีแต่บางครั้งอาจจะด้วยความที่คุณทั้งคู่เนี่ยตั้งใจจนเกินไปก็เลยทำให้คุณคาดหวังในกันและกันสูงนะคะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ดูเป็นอะไรที่มันดีอ่ะมันควรจะดีแต่มันกลับมีข้อขัดแย้งที่คุณทั้งคู่อาจจะยังไม่กล้าเปิดใจคุยกันนะคะ อ่ะต่อไป Energy ของคุณเป็นไพ่ Hangman Energy ของเขาเป็นไพ่The Empress นะคะแม่รู้สึกว่า คุณจะมีความอดทนมากขึ้นคุณจะยอมเสียสละอะไรบางสิ่งบางอย่างให้เขานะคะเขาเองก็จะเป็นผู้ให้มากขึ้นในเดือนนี้นะคะต่างคนต่างยอมเสียสละต่างคนก็ต่างยอมเป็นผู้ให้นะคะถ้าคุณเป็นผู้ชายแล้วแฟนของคุณเป็นผู้หญิงนะคะเดือนนี้แม่รู้สึกว่าเขาจะใจเย็นลงนะคะเขาจะดูแลคุณมากขึ้นในเดือนนี้เขาจะมีความเป็นแม่มากขึ้นในเดือนนี้ก็คือมีความอ่อนหวานที่เป็นในเรื่องของผู้หญิงนะคะถ้าคุณเป็นผู้ชายถ้าคุณเป็นผู้หญิงในเดือนนี้คุณอาจจำเป็นนะคะที่จะต้อง ยอมคู่ของคุณนะคะแต่ว่าสิ่งที่คุณจะได้ตอบรับกลับมาก็คือความอบอุ่น เนาะความรักที่อบอุ่นความรักที่เติมเต็มให้กันและกันเนาะถ้าไม่ดูจากไพ่เอาง่ายๆก็คือในเดือนนี้เป็นเดือนที่นะคะความรักมันจะดูมีลู่ทางที่มันดีขึ้น นะคะอาจจะต้องยอมกันมากขึ้นแต่ว่ามันจะได้เรื่องของความอบอุ่นและความเข้าใจ นะคะ กลับเข้ามาในความสัมพันธ์เนาะ เหมือนไพ่ regeneration นะคะ มันเหมือนว่าอะไรที่มันตายไปแล้ว อะไรที่มันแข็งกระด้างนะคะ มันจะกลับมางดงามอีกครั้งหนึ่งในความสัมพันธ์เนาะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไร จักรวาลอยากจะแนะนำอะไรให้ชาวราศีกันย์ที่มีคู่แล้วคะ Enjoyment นะคะ แม้ว่าเดือนนี้ไพ่อยากหรือจักรวาลเนี่ยอยากจะให้คุณรู้สึกว่า enjoy กับความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะ เรื่องอะไรที่มันเครียดๆอะไรที่มันเก็บกดเนี่ยควรจะปล่อยมันไปซะนะคะ เป็นเดือนที่คุณควรจะมีความสุขกันมากๆนะคะ มีความสุขกันเข้ามากให้เยอะๆนะคะ ช่วงไหนที่มีความสุข เอาง่ายๆก็คือตั้งใจที่จะสร้างความสุขให้กันจะดีกว่าในเดือนนี้นะคะ Striving and pushing to make life into endless hard work นะคะ บางคนคุณตั้งใจกับความสัมพันธ์นี้เกินไป คือ push นะคะ หรือว่าผลักให้ความสัมพันธ์นี้มันยากจนเกินไป พยายามจนเกินไปนะคะ จนทำให้ทั้งคู่รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันอยู่ในจุดที่มันยาก มันพัฒนายากเหลือเกินนะคะ The more you are inviting love to take over, the more enjoyment comes. Allow me to enjoy this life, dear Lord นะคะ มันไพ่บอกว่าปล่อยให้ความรักนำทางบ้างนะคะ <laughs> อย่าใช้แต่สมองเนาะ ปล่อยให้หัวใจนำทางบ้างนะคะ พักสมองบ้างช่วงนี้นะคะ ปล่อยให้ความรู้สึก มันได้ flow ไปบ้างนะคะ อย่าเอาแต่ทำงาน อย่าเอาแต่วางแผนจนไม่ได้มีเวลา enjoy กันนะคะ เอาแต่ทะเลาะกันในเรื่องของเป้าหมายที่ไม่เหมือนกันหรือตกลงอะไรกันไม่ได้ เดือนนี้เป็นเดือนที่ชาวราศีกันย์นะคะ ที่มีคู่แล้วเป็นเดือนที่คุณควรจะวางทุกอย่างลง แล้วให้ความรู้สึกเนี่ย มันนำทางบ้างนะคะ แล้วก็ ควรจะเป็นช่วงเวลาที่เก็บความสุขให้ได้มากที่สุด ปล่อยให้ความรักนำทางนะคะ ปล่อยให้ความรัก take over ในความสัมพันธ์นี้ไปเลยเนาะ ปล่อยให้มัน flow ไปเรื่อยๆนะคะ go with the flow ละกัน ก็คือไม่ว่าเดือนนี้ความรักจะชนะทุกสิ่งทุกอย่างแหละค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ ไม่ว่าจะทะเลาะกันแค่ไหน ไม่ว่าจะคิดต่างกันแค่ไหน สุดท้ายแล้วความรักจะเป็นตัวสมานความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะคะ ให้มันกลับมาดีได้เหมือนเดิมนะ โอเค ขอบคุณมากๆค่ะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัว รบกวนแอดไลน์ ID ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ เจอแต่คนดี เจอแต่ความรักดีๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ